แรกๆดูเหมือนว่าเราจะผ่านพายุฝนได้เนาะแต่เราต้องซูมมาแสดงว่าอุปกรณ์เหล่านี้เราต้องมีการลดระยะปรับระยะเข้าออกเพื่อจะได้เห็นใกล้หรือไกลพอดูไกลนะครับ นี่คือลักษณะของก้อนฝนน่าจะโดนก้อนนี้ทางขวามาแน่นแล้วตอนนี้ ยังไม่ออกนอกนี้มาแน่นเลย ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวมาแน่นเลยทำให้ร่าเริงนะครับถ้าเกิดไม่ได้เปิดไฟแต่พอเราเปิดไฟปั๊บ สักพักมันไม่ค่อยร่าเริงนะครับงั้นเลยด้วยน้อยเอาแล้ว ระหว่างทางก็ถือว่าใช้ได้เอาตัวตายเลย ระหว่างทางก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ยังไม่ไกลนะครับตอนนี้ระหว่างทาง ล้างเรือกันแล้วนะครับทั้งน้ำฝนทั้งน้ำเค็มนะครับตอนนี้ โอเคนะครับจะเข้มเลยแต่พอปลายพายุหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าตีนของพายุมันบางแต่ถ้าเกิดว่าเราดูลักษณะด้วยตาเปล่าอย่างนี้นะครับเราดูไม่ทะลุเราดูได้แค่ชั้นผิว ด้านที่เราสายตาเราไปปะทะชั้นแรก นะครับหรือเราเงยดูด้านบนมันลอยถ้าเป็นแบบแต่ก่อนเราจะบอกมันลอยนะอย่างเช่นผมเลยผมใช้ข้อมูลของพื้นบ้านอยู่แล้วเราจะดูด้วยตาเปล่าโอ้ตีนมันลอยแล้วอย่างนี้ถือว่าปลอดภัย แต่นะครับพอเราดูอย่างนี้มันจางๆเมื่อใช้เทคโนโลยีมาดูครับสังเกต นะครับไอ้ที่มันลอยอย่างนี้เนี่ยมันแน่น ความเข้มมันสูงนะนี่ผมตั้งระยะที่6ไมล์นะครับ6ไมล์6ไมล์ตอนนี้มันอยู่ในวง6ไมล์นะครับ แล้วมันเคลื่อนมาที่ผมวิ่งผ่านนี่ น่าจะต้องระหว่างปลายทางน่าจะต้องโดนปลายของพายุนี่อยู่แล้วแต่ก็วิ่งไปก่อนเนาะเพราะว่ามาลองนี้แล้วเกี่ยวน้ำเยอะเกี่ยวน้ำเยอะวิ่งลงไปใต้ต่อแต่ด้านใต้เห็นบางหนีบอกว่าน้ำก็หมุนเหมือนกันแต่ว่าเราตั้งใจว่าจะมา2คืนแต่ญาติบอกว่าจะต่ออีกคืนเลยขึ้นลงวิ่งไปด้านใต้แทน นะครับนี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ RADAR เมื่อผมตามวิเคราะห์ต้นคลิปไว้เมื่อกี้ผมเดินทางมาระยะหนึ่งนะครับก็จะเลยตำแหน่งที่เรืออยู่นะครับพายุได้มีการข้ามผ่านไปแล้วนะครับมันเลยโล่งอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูด้วยตาเปล่าอย่างเช่นเมื่อกี้ได้ไหมแบบโบราณถือว่าได้ดีมากด้วยนะครับแต่มันไม่ละเอียดพอ กับสิ่งที่สายตาเราไปไม่ถึงนะครับ RADAR เลยมาช่วยตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ ชอบเรือชอบออกเดินทางทางทะเลหรือมีเพื่อนนะครับต้องการระบบ RADAR ผมพยายามให้ข้อมูลหลากหลายที่มาจากพื้นที่ที่เราโดนแล้วนะครับเราก็สังเกตดูกับที่มันผ่านไปนี่ครับ ที่มันผ่านไปเมื่อกี้เราหลุดออกมาแล้วนะครับนี่คือตัวช่วยครับมันคือสิ่งที่ช่วยให้ไปเห็นมากกว่าสายตาที่เราไปถึงแต่ในบางลักษณะนะครับสายตาเรามองไม่เห็นอย่างเช่นกลางคืนมืด สายตาเราก็มีขีดจำกัดในการเห็นระยะหนึ่งถึงแม้จะเป็นเดือนคืนหงายเดือนเต็มก็ตามนะครับ สายตาก็มีขีดจำกัดนะครับหรือมืดนะครับมืดเลยนะครับ สายตาเราก็เห็นได้ไม่ในทะเลถือว่าเห็นได้แต่ก็มีขีด